ใบปูครัวถอนเมี่ยง
อันนี้เมฆ
จัดทำโดยอุ้ยสุกนะครับ นี่ อันนี้เครื่องเครื่องอย่างเขาเรียกว่าเครื่องอย่างครับ
ถอน
เครื่องถอน
อันนี้บุรี
มูลี เออมูลีฮิโยหรือบุรี
บุรีปั่นนะอันนี้จอ
เออ
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ธูปเทียน
ถูกเตียง
อืม
ที่จะใส่โคถอน
อืม
เนี่ย
ครัวถอนคือ
ถอนถอน ถอนบ้าน
ความหมายไม่อยู่แล้วถอดกันถอนเนี่ย
เออ
อะไรอะ
ความหมายคือเขาเขามาถอนบ้านคือ
เขาไม่ได้สร้างใหม่เนี่ยเขาตั้งชื่อ
เออ เป็นการสร้างบ้านเอ่อคือรีเวท renovate บ้านเก่าอ๋อนี่
มันจะมี
เนี่ย
หนึ่งจอ สองบุรี
อืม
อันนี้แหลมหมากอันนี้เมง
เมียงอืม
เมียง
อันนี้คือหมาก
โอ้มา
มีตุงน้อย
ตุงสี่ห้องสี่
อืมเตาต้องสี่ก่ะ
ห้องสี่มันใจใจอันนี้ใจนี่
อ๋ออ๋อเครื่องสี่
โอ้มันมีห้าสตู
อืมอืมสตง
อันนี้มันจะเจ้าตั้งสี่นะ
อืม
มันมีห้าอัน
อ๋อนี่เขาเรียกว่าเป็นการไทย
การถอน
เอาการถอน ก็คือ หมายความว่าเอาบ้านเก่าแล้วมาปรับปรุงใหม่ปุ๊บ เลยทำบุญถอนเขาบอกงั้น
เขาก็นิมนต์ตุ
แล้วนิมนต์พระมา
นิมนต์พระหาตุน
ห้าตน
มาถอน
มาถอน
นี่ปีนปีนปีนหรือว่าดังเดิมอะ
อ่าอ๋อเป็น
โบราณอะโบราณอะ
เป็นประเพณีโบราณที่มันทำมาเมินเนาะ
ที่ที่สืบกันมา
อ๋อ
เป็นร้อยเป็นพันปีแล้ว
อืมอ๋อเป็นเป็นประเพณีที่มันทำกันมาเมินเนาะ
เป็นเชยอย่างอี ประเพณี ภาคเฮานะภาคเหนือนะแต่ภาคอื่นคน
อืม ครับของทางของทางภาคของล้านนาหรือภาคเหนือไปทำกันนะฮะลักษณะนี้
เออภาคเหนือเขานี่
อืมอืม
เขาว่ามันคล้ายคลึงกับพม่านะ
อ๋อคล้ายคลึงกับพม่า
เออเจียงตุงอ่ะ
อ๋อมันเป็น
อีพวกคนนี้อย่างเขาอ่ะ
โบราณคดี ทางสิบสองปันนาทางเจียงตุงทางพม่าทางล้านนามันจะคล้ายๆกันนะพิธีกรรมแบบนี้
เออมันคล้ายกันนะ พิธีมันอ่ะ
คือการ ปรับปรุงบ้านเก่ามาเป็นบ้านใหม่ปุ๊บเนี่ยไปจะทำบุญลักษณะนี้เขาเรียกว่าถอนนะพิธีถอน
การถอนเอาเอาเอานิมนต์พระก่อน
อ่า นิมนต์พระมา อืม
สังฆะเป็นว่าสังฆะ
อืม นี่ครับนี่
มาถอน